สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวการสร้างถนนเพื่อสนับสนุนการขนส่งและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวกันบ้างที่ล่าสุดนะครับกรมทางหลวงชนบทได้สร้างถนนผังเมืองรวมเมืองนครพนมเพื่อสนับสนุนการขนส่งท่องเที่ยวไทยลาว ด้วยผลการก่อสร้างก้าวหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ ยี่สิบเก้า คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานว่ากรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินโครงการก่อสร้างถนนสายงอ คสาม และคสี่ ผังเมืองรวมเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม เพื่อสนับสนุนการขนส่ง การท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว บรรเทาการจราจรบนถนนสายหลัก เพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางพื้นที่ในจังหวัดนครพนมและจังหวัดใกล้เคียง โดยนายปฐมเฉลยวาเรศอธิบดีกรมทางหลวงชนบทให้รายละเอียดว่า จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่มีพรมแดนติดแม่น้ำโขงมีเขตชายแดนเชื่อมต่อไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีการขนส่งสินค้าการท่องเที่ยวที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วทั้งนี้เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์การท่องเที่ยวรองรับการเจริญเติบโตของเมืองในอนาคตและการแก้ไขปัญหาการจราจรที่หนาแน่นในเขตเมืองตามนโยบายของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กรมทางหลวงชนบทจึงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างถนนสายงอ คสาม และคสี่ ผังเมืองรวมเมืองนครพนมประกอบด้วย ถนนสายงอเป็นการก่อสร้างถนนใหม่ สายทางแยกจากถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งสอง มีจุดเริ่มต้นโครงการอยู่บริเวณหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงและไปบรรจบกับถนนเฟื่องนครและถนนนิตโยโดยก่อสร้างเป็นผิวการจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณทางแยกมีหกช่องจราจร บริเวณช่วงอื่นๆมีสี่ช่องจราจรไปกลับมีไหลทางทางจักรยานบริเวณชุมชนพร้อมก่อสร้างสะพานหนึ่งแห่ง ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกปลอดภัยระยะทางรวม สามจุดเจ็ดเจ็ดสี่ กิโลเมตร ส่วนถนนสายคสามและคสี่เป็นการก่อสร้างสายทางแยกจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสี่ศูนย์ มีจุดเริ่มต้นโครงการอยู่บริเวณ กม ห้าบวกแปดหกสี่ และไปตัดกับถนนสายงอต่อเนื่องไปเชื่อมต่อกับถนนเทสาประดิษฐ์จุดสิ้นสุดโครงการไปบรรจบกับถนนชยางกูลหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองหนึ่งสอง ระยะทางรวม ส จุดหนึ่งสามสี่ กิโลเมตร โดยแบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ก่อสร้างถนนใหม่เป็นผิวการจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับ มีเกาะกลาง ไหลทาง ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง และอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ระยะทาง หนึ่งจุดสองสองสาม กิโลเมตร ส่วนที่สอง ก่อสร้างบนถนนเทศาประดิษฐ์ รูปแบบการก่อสร้าง มีทั้งช่วงที่รื้อผิวจราจรเดิม แล้วก่อสร้างผิวจราจรใหม่ และช่วงที่ใช้ผิวจราจรเดิม ขนาด สี่ ช่องจราจรไปกลับ พร้อมปรับปรุงทางแยก ติดตั้งสัญญาณไฟจราจร อุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย ระยะทาง ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตร ปัจจุบันโครงการดังกล่าวมีผลการก่อสร้างก้าวหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ ยี่สิบเก้า ขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างงาน วางท่อระบายน้ำ งานก่อสร้างสะพาน และงานก่อสร้างผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็ก คาดว่าจะก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม สองร้อยห้าสิบหกจุดเก้าเก้าห้า ล้านบาท เป็นงบผูกพัน สาม ปี คือช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยลาวเป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงและมีการติดต่อไปมาหาสู่กันมากขึ้น ดังนั้นการสร้างถนนก็จะทำให้การไปมาหาสู่สะดวกสบาย รวมทั้งจะช่วยให้การขนส่งสินค้า การท่องเที่ยวสะดวกมากขึ้นด้วย ซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อประชาชนของทั้งสองชาติครับ